เฮ้ย บุกอย่างเดียวเลยเว้ย อืม เอาละมาเปิดเกมรบฝั่งนี้บ้างดีกว่ามา เปิดเกมรบฝั่งนั้น กินลุกไปก่อนนะครับ ใจเย็น มันคือการกินตัดจังหวะนั่นเอง ลวงครับลวงมาครับลวงมา ไม่เป็นไปตามแผนใช่ไหมล่ะ ทำอะไรวะ เดี๋ยวลุกอะไรได้ไหม อืม กำนะท่านผู้ชม เขาลุกอะไรเราได้ปะลุกอะไรเราไม่ได้นี่หว่า กินก่อนครับ เดี๋ยวอดกิน มันทงมาแทงอะไร แทงมากเหรอ โดดครับ จะทำอะไรเหรอจ๊ะ เดี๋ยวผมจะกินมาเขาแล้วนะครับ มาเขามันอันตราย <laughs> เอ่อท่านผู้ชมครับ ถ้าผมเอาเม็ดกินเม็ดเขาเนี่ยเขาก็จะกระโดดมาลุกกินเรือผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอาตัวปัญหาแม่งออกก่อนครับ แดกแม่งก่อนครับ กินก่อนครับ กินก่อนครับ อืม ลุกครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดีไหม ลุกครับผม เฮ้ย หนีเว้ย กินครับ กินเบี้ยได้ทีนะครับ เอาไหมครับ สนใจปะครับ เชื่อมครับ เชื่อมครับ เดี๋ยวหายครับ ทำอะไรวะ กินตัวนั้น มาครับ กินเบี้ยดีกว่ามา เดี๋ยวกินลูกก่อนนะครับ ใจเย็น ตามสูตรเขาก็ต้องถอยม้าไปผูกเบี้ยนะ อันนี้คือที่ผมคิดนะท่านผู้ชม <laughs> เสร็จมึง กูลุกก่อน หนีไปไหนครับ ม้าหายครับ ม้าหาย เสร็จ